ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดนะคะเขาเรียกว่าตลาดนัดธนบุรีใช่ป่ะ
ตลาดสดธนบุรี
อ๋อตลาดนัดตลาดนัดป่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าของน่ากินมาก เป็นไง
เป็นไง
อืม
ดีป่ะ
เด็ดมาก สวัสดีครับ ชาวทำไม๊ธันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาชิกิจิที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับผม
ไปญี่ปุ่นบ้าอะไรถือร่มด้วยเนี่ย
คิดถึงญี่ปุ่นวะ คิดถึงมาก
เป็นไงญี่ปุ่น
แต่แต่ตอนนี้อยู่ฝั่งธนก่อนนะ
ใช่ใช่อยู่แถวบ้าน
อยู่ธนบุรีก่อนนะฮะ
ธนบุรีอยู่ฝั่งธน
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่เกณฑ์
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดนะคะเขาเรียกว่าตลาดนัดธนบุรีใช่ป่ะ
ตลาดสดธนบุรี
อ๋อตลาดนัดตลาดนัดป่ะตลาดสดธนบุรีนะคะก็หาไม่ยากเลยอยู่ติดกับถนนบรมราชชนนีนะคะหรือแถว่แถวพวกพุทธมณฑลสายสอง
<laughs> ครับ ใช ถั่วต้ม
แถวบ้านเราเลย
ใช่ครับ ก็เมื่อเมื่อกี้นี้พวกเราสองคนแบบไปจอดรถข้างหลัง แล้วก็มีมีโอกาสแบบเดินผ่านมา
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าของน่ากินมาก
ของเยอะมากทุกคนของที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่มีแต่ของแห้งนะคะเขามีของสดแล้วเขายังมีร้านต่างๆด้วย
ถูกต้องแล้วก็ร้านบางร้านเนี่ยก็คือเราสามารถออเดอร์เสร็จปุ๊บเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาสามารถย่างให้เรากินเลย
เออ ใช่สิ่งที่เป็น
เหมือนญี่ปุ่นเลย
สิ่งที่เป็นใช่สิ่งที่เป็นกิมมิคก็คือนี่คือเราไม่เคยรู้นะเราคิดว่าแบบก็คือซื้อปกติเหมือนตลาดสดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ตลาดเขาเขามีความแปลกกว่าตลาดอื่นๆตรงที่ว่าเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ให้เขาหั่นให้เขาแล่ให้เขาย่างให้เขาทำน้ำจิ้มแบบสดๆกินตรงนั้นได้เลยคือสั่งปุ๊บคือคีบมากินได้เลยอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้อง ใช่ทำให้พวกเราสองคนคิดถึงชิกิจิที่โตเกียวเลยนะฮะ
จริงจริงจริงถึงแต่ <laughs>
<laughs> แต่แต่อากาศไม่ค่อยให้เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะน่ากินแค่ไหนเราจะแบบว่าว้าวแล้วก็เหมือนญี่ปุ่นแค่ไหน
คือเมื่อกี้ที่เราเดินไปดูอ่ะเราเหมือนเราเห็นแบบกุ้งก็น่ากิน
กุ้งใหญ่มากท่านผู้ชมใช่นี่ตัวตัวเท่านี้
ใช่ไหมมันคือกุ้งอะไรคะ เออ
น่าจะเป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำใช่ป่ะปอน
เออกุ้งแม่น้ำแล้วเราก็เห็นแบบหอยหอยหวาน
เออน่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำ อ่าหอยหวานก็น่ากิน
หอยหวานปู
ปูแล้วก็มีแบบเออแซลมอนซาซิมิ
อ่าใช่มีแซลมอนด้วย
ที่แบบว่าแล่แล้วก็กินสดๆเลย
เฮ้ยอยากกินนี่เรายังไม่ได้กินอะไรเลยดูดิ
ป่ะเดี๋ยวเราไปหาพิกัดกันเอ้ยไม่ใช่ไปหาอะไรวะ
เราผอมแล้วเนี่ย ไปหาร้านไง
อ่าไปหาไปหาสิ่งที่พี่กินอยากกินกัน
กุ้งปูปลาหอยไปค่ะ
ป่ะ
let's go
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่ออันยองเอซิโอ
ว้า
เป็นคนเป็นคนไทยป่ะฮะ
คนไทยคนไทยครับ
ครับพี่เอ่ออันนี้เป็นปลาแซลมอนมาจาก
นอร์เวย์
นอร์เวย์เลยเหรอครับพี่
นอร์เวย์ครับผมจะเป็น Atlantic Norwegian ครับของเราแซลมอนสายพันธุ์แท้เลยครับ
อ๋อ สายพันธุ์แท้เลยใช่ไหมพี่พี่แล่เป็นซาซิมิให้ทานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่แล่ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นซาชิมิจะเป็น portion เป็นสเต็กเป็นอะไรได้ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ยน่ากินมากแล้วก็อันนี้ร้านพี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมร้านเดียวกันครับ
คือเราเรากินซาซิมิคู่กับแบบพวกแบบสาหร่ายพวกแบบข้าวญี่ปุ่นมีมีใช่ไหมฮะ
มีทุกอย่างนะของเราของเราค่อนข้างหลากหลายนิด
โอ้ย เดี๋ยวเราสั่งมากินกันดีกว่าเอาไหมพี่กิน
เอาเอาเอาค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
หุยนี่คืออูนิที่กินชอบมากๆแต่นี่มันเป็นหอย
พี่ อันนี้เป็น อูนิใช่ไหม อันนี้ขายฝาหนึ่งเท่าไหร่พี่ อุ้ยตัวละร้อยแปดสิบเหรอเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาหนึ่งตัว
เอาหนึ่งตัว ค่ะ
นี่เขาชอบมาก
Oh my god
ระวังมันมันแทงแทงนะเว้ยมันมีพิษนะเว้ย
มันแทงปะคะมันมีพิษปะคะ ไม่มีค่ะ อ่ะบอกพี่เกลือเลย
เออ
เอา อุ้ย ดูดิคืออูนิปุ๊บมีเส้นวาสนาขึ้นเลยทุกคนไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไปมูมาไปมูมา
แล้วก็กินได้เลยใช่ไหมคะ ได้เลย อันนี้คืออันนี้คือที่เราเห็นในนะในทะเลใช่ไหมคะที่เขาจะยาวๆแท่งยาวๆ
ใช่ค่ะ เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยว่ะมีอูนิด้วย
กินแล้วนะคะกินแล้วนะคะกินแล้วนะคะ
ขอชิมด้วย
อืม อร่อย
อร่อยฮะ
อืมเราใส่น้ำจิ้มเยอะแบบเผ็ด texture มันจะแบบมัน
ก็ไม่เหมือนของญี่ปุ่นนะ
ใช่จะไม่เหมือนของญี่ปุ่นอันนี้เราจะกินแบบว่าไม่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำจิ้ม
อืมอืม
อืม
อร่อยปะ
จริงๆไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้นะ
มันจะมีความมันเนอะใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่คาวเลยทุกคนไม่มีความ
เออมันมันมีความมันเพราะมันสดไงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่านะฮะ ถ่ายได้ไหมครับพี่ถ่ายได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะพอดีว่าพวกหนูอ่ะอยากกินกุ้งแต่อยากได้กุ้งแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะเอาลง
สวัสดีครับ อยากกินกุ้ง
YouTube ค่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวร้านพี่จะได้โด่งดังเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นกุ้งตัวโตใช่ไหมพี่
ใช่กุ้งแม่น้ำ
อ่าเราเรามาดูกุ้งแม่น้ำดีกว่าเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของตลาดนี้เลยพี่ลองเลือกให้หน่อยได้ไหมฮะว่าตัวไหนที่มันมันเยอะๆอะไรเงี้ย
นี่เลยต้องใหญ่ๆ
นี่เลยใช่ไหม
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เลยครับ
อ่าเราเราขอตัวเดียวก็ได้ครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละสามร้อยห้าสิบกินแบบอะไรซาซิมิอะไรเขาอะครับผมมีเครื่องอะไรผมแล่ให้ได้
<laughs> อ๋อคือกินสดได้เลยใช่ไหมคะมันชื่อหอยว่าอะไรนะคะ
ครับ ต้ม เขาเรียกหอยสังมะระครับ
หอยสังมาละ
อ่าครับผม
หอยสังมาระ
เอาไหม
อ่าครับที่เขาออก
อ๋อ
YouTube เยอะๆที่เขา
โอเค
กินกันอ่ะ
อ่ะลองกินดูก็ได้หอยสังมาระ
เดี๋ยวเอาตัวหนึ่งก็ได้ครับ
ตัวหนึ่ง
เลือกให้หน่อยนะพี่
เอาตัวที่สดมากเลยพี่
นี่มันเกาะสดไหมอะพี่เนี่ยดึงแทบไม่ออก
อ๋อคือแบบนี้คือสดใช่ไหมคะ
สดเลยพี่นะครับ
โอ
โอ้้
ร้อนเลยลองจับดูดิ
ได้เธอลองจับดูดิ ผี Thanwa
เดี๋ยวเราก็เลือกของเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเอ่อเขาย่างแล้วก็เขาหั่นเดี๋ยวเราไปรอกินกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาประมวลภาพทั้งหมดให้ดูนะคะ ว่าเราเราสั่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
จะ ปลา ครับผมก็ได้อาหาร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแซลมอนทั้งกุ้งหัวมันทั้งกุ้งแม่น้ำทั้งหอยสังมะระทั้ง oyster หอยนางรมของเรานะคะแล้วก็มีหอยกาบเขาแถมหอยกาบมาด้วยทุกคน
อืม ใช่ ถูกต้องครับก็แต่ละเมนูก็แบบว่าไม่แพงเลยนะอันนี้ก็ตัวละประมาณสี่ร้อยกว่าบาทใหญ่มากมันกุ้งอย่างเยอะ
เยอะมาก
แล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณสามร้อยสี่สิบกว่าบาทนะ
อืม
อันนี้หอยอะไรนะ
หอยสังมะระ
อันนี้หอยสังมาละนะครับก็ตัวละประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะ
ตัวละ อ่า
เอ่อ
เท่าไหร่คะค่าเสียหายทั้งหมดถ้าเกิดเรามากินแบบนี้
ประมาณพันกว่าบาท
อ๋อโอเค
พันพันกว่าบวกๆนะ
สำหรับการที่เราแบบไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดเนาะเรากินนี้ก็กินได้
ก็ ใช่เราก็ได้กินของสดๆแบบว่าสดๆจริง
ใช่โอเคเราก็เริ่มกินเลยดีกว่า
ๆอ่าเรากิน oyster ก่อนดีกว่าเพราะว่า
oyster
oyster เนี่ยต้องบอกว่าต้องกินตอนสดๆอ่าพี่กินกินเลย
ใช่ ได้ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืมก็ไม่แย่นะแต่ว่าหอยนางรมในในอุดมคติของพวกเรามันคือมันแบบขาวๆใสๆนะก็โอเคนะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ดูอันนี้อะไรนะ
หอยกาบ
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 แน่ เหมือนโฮตาเตะเลย เหมือนปะ texture เหมือนนะ
อืมอืมครับก็เหมือน
นี่ มันก็จะอารมณ์แบบว่าเด้งเด้งดึงดึงหน่อยแล้วก็แต่มันสดเนาะไม่คาวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามากินหอยสังมะระกันดูนะฮะ
ใช่ฮะทุกคน
อันนี้เหมือนเขานึ่งมาเลยเนอะข้างๆอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้เหมือนจะไม่ได้เป็นอันนี้สดไหมเธอ
อันนี้ก็เป็นเป็นซาซิมิเขาบอกเป็นซาซิมิ
เป็นซาชิมิใช่ไหม นี่ป่ะ
เนื้อมันแบบเด้งๆอ่ะเหมือนหอยเป๋าฮื้อกัดแล้วแบบว่า กึกกักกึกกักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมกระจ้าเหมือนเป่าฮือให้ให้
เออ texture เหมือนหอยเป๋าฮื้อ อร่อยดีนะ
แล้วอันนี้อะคะอันนี้คืออะไรอะคะ ไส้เหรอคะ
อันนี้มันไส้นะเขาเอาไปนึ่งใช่ไหมเอาไปนึ่งกับพวกตะไคร้นะฮะเพื่อกลบกลิ่นคาว
อืม
texture เหมือนตับอ่ะเดี๋ยวกินแซลมอนกันดูเดี๋ยวทำให้พี่กินกินมือล้างแล้วนะท่านผู้ชมนี่แล้วก็ใส่โชยุ เงี้ย เราใส่นี่ดีกว่า
ซีฟู้ดคุณแม่ใช่ไหม
อ่าซีฟู้ดคุณแม่
ไปลองกินดู <laughs>
อือหือเฮ้ยอร่อยอร่อยว่ะเธอคือด้วยความที่พวกเกรดซาซาซิมิพวกนี้อ่ะเวลาเรากินอ่ะมันต้องกินเย็นอุณหภูมิเนื้อที่เย็นไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนเวลาเราไปกินแบบว่าที่ร้านญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
เอ้ยน้ำจิ้มเขาอร่อยว่ะ
อร่อยอ่ะกินกับสาหร่ายแล้วก็กินกับข้าวกินกับแซลมอนมันเข้ากันนะ
อืมอืมอืม
เข้ากันนะเว้ย อ่ะเดี๋ยวลองลองกินกุ้งดู
ได้อะ
นี่ มันกุ้งนะท่านผู้ชมต้องกินกับข้าวเท่านั้น มันถึงจะเข้ากันนี่ แล้วก็ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
จิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวเราลองชิมดู คือได้มันกุ้งเต็มๆ
จริงคราวนี้เรามาที่เนื้อกันดีกว่าที่เธอทำให้เราแล้วตาเราทำให้เธอบ้าง นี่ได้นะ
เนี่ย
ว้าว
ลองเอากุ้งตัวใหญ่มากินกับน้ำจิ้มคุณแม่ดู
เป็นไง
อืม
ดีป่ะ
เด็ดมาก <laughs> อร่อยอะ
โอ้
น้ำจิ้มคุณแม่ โอ้ ไหม
สายกุ้งแม่น้ำนะต้องต้องมาลองจริงมันดีอ่ะ
ใช่ อร่อย
เราอยากได้ลองกุ้งตัวเล็กบ้างอ่ะ
ลองชิมดู
กุ้งหัวมัน มันก็เยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมดูสิ
เป็นไง
อืม คือมันอันเนี้ยมันจะมีความเหมือนแบบ เป็นน้องคนเล็กอะเรียกว่าอะไรดีอะแบบมันไม่ได้แบบแน่นแบบอันเนี้ยอันนี้มันจะบางลงมานิดนึงแต่ก็ยังมีความมันอยู่
อืม รู้เลย
อืม คืออันเนี้ยเนื้อเด้งกว่านี้อีกนะ
เพราะอันนี้มันสดเนอะ
เธอเห็นปะ อ่าใช่คือเหมือนพอมันตัวเล็กอะความเนื้อมันแบบมันไม่ได้เยอะแบบอย่างเงี้ยจะเรียกว่าอะไรดีอะมันเหมือนมันสดอะมันสดแล้วมันเด้งกว่า
ใช่ อืม
เราชอบอันนี้ว่ะชอบหอยเป๋าฮื้อมากเลยอะแต่มันไม่ใช่นะมันคือหอยสัง
อืม ไม่ใช่ปล่อยมาคือ ถ้าใครที่แบบว่าอยากกินสดๆแบบเราเนี่ยก็สามารถมาที่ตลาดสดธนบุรีได้นะครับก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะฮะสามารถมาได้เลย
ใช่ค่ะ
สำหรับตลาดสดธนบุรีนะฮะก็ต้องบอกว่าเอ่อไม่ได้มีแค่โซนนี้โซนเดียวนะก็จะมีโซนแบบขายของสดด้วยผักสดอะไรเงี้ยของทะเลอะไรเงี้ยโซนทะเลเนี่ยก็สามารถไปซื้อของทะเลแล้วแบบว่าไม่อยากกลับไปทำที่บ้านก็สามารถทำให้เขาทำ
ให้เขาแล่ให้เขานึ่งให้เขาเผาได้
ให้เขาแล่ให้เขาทำให้กินได้เลยทันทีแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะฮะก็จะเป็นแบบโซนผลไม้นะครับแล้วก็มีโซนแบบที่ร้านที่แบบขึ้นชื่อนิดนึงแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบเหมือน
ใช่
community mall นะ
น่าใช่ค่ะ
อ่าก็ถือว่ามาที่เดียวครบ ทุกอย่างครับผม
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็กินอิ่มนอนหลับมากทุกคนแล้วก็
กินอิ่มนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับต้องกินอิ่มจริงๆอ่ะอร่อยอ่ะแล้วก็ในราคาที่แบบว่า
ย่อมเยานะ
เออราคาแค่หลักพันเองค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ของพวกเราเนาะหรือว่าอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะพวกเราจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ
ใช่ ของผมมีเพจแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นมาให้กดไลค์นะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับอยากให้พวกเราไปไหนนะสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม
ใช่แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณธันวาด้วยนะคะเขาก็ตั้งใจมากนะคะวันนี้เขาก็ตื่นเช้ามากนะคะไปออกกำลังกายไม่เกี่ยวกับมาถ่าย
ใช่
YouTube ล้อเล่นเนาะแล้ววันนี้พวกเราก็เดี๋ยวเลยค่ะเดี๋ยวเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน พอแล้ว
โอเคโอเคโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ